สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือทารอตคาร์ด คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตคาร์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายน ถึง 23 ตุลาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ The Devil 6 เหรียญ Justice 4 เหรียญ Judgment 9 เหรียญ 4 ดาบ 6 ถ้วย The Fool 3 ไม้เท้า ตัวตนเป็นคนที่ตกหลุมรักหรือชอบใคร หรือมองใครด้วยรูปร่างหน้าตาหรือจากภายนอกมากกว่าภายใน แต่ก็เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน มีความเมตตากรุณาชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน แต่ก็มีบ้างที่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวงก รู้จักแบ่งปัน รู้จักเก็บ เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็มีความเชื่อถือในเรื่องของกรรมเวร การเรียน การศึกษา ค่อนข้างจะศึกษาในสถาบันของรัฐมากกว่าเอกชน เพราะมักจะประหยัดค่าใช้จ่ายรวมทั้งค่าเทอม แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนเรื่อยๆ ไม่รีบเร่ง ไม่ต้องเรียนวิชาการที่ทันสมัยหรือมีอะไรที่จะต้องทันสมัยทันยุคทันสมัย อยากเรียนอะไรที่เรื่อยๆง่ายๆ สาขาวิชาคณะสายอาชีพ ที่กำลังเรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต กฎหมาย การปกครอง การเงิน การบัญชี การบริหารสินทรัพย์ มนุษย์ สังคม เศรษฐศาสตร์ บริหารธุรกิจ วิทยาการจัดการ การจัดการ การบริหาร การงาน อาชีพ งานค่อนข้างจะเป็นงานท่องจำ หรือใช้ตำรับตำรา หรือใช้เอกสารอ้างอิง ค่อนข้างจะเรื่อยๆ จะต้องอาศัยความยุติธรรม จรรยาบรรณ เป็นหลัก มีศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็จะต้องไม่เป็นคนเอ็นเอียง ประเภทงานประเภทอาชีพ ชนิดงานชนิดอาชีพ อาจจะกำลังทำอยู่ หรืออาจจะเลือกภายในอนาคต นักกฎหมาย ทนายความ ศาลตุลาการ พนักงานที่ทำงานในศาลหรือทำงานใน บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่เกี่ยวกับกฎหมาย นักตรวจสอบบัญชี นักทำงบดุล งบลงทุนต่างๆ ที่ให้คำปรึกษา ที่ปรึกษา นักให้คำปรึกษา นักนิติกร หรืออาจจะมีบางส่วนที่เป็นนักประชาสัมพันธ์หรือนักพูด นักบรรยาย การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้จากงานประจำหรือที่เป็นเงินเดือน เป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์ถี่เหนียว เพราะว่าเงินที่ได้รับไม่ค่อยจะเพียงพอ แต่ก็สามารถเก็บเป็นกอบเป็นกำ หรือเก็บสะสมไว้ได้เยอะ โชคลาภ ไม่มีทั้งจากการเสี่ยงโชคและการลงทุน ห้ามลงทุนทุกชนิด สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว ในส่วนของอุบัติเหตุต่างๆ ทั้งเล็กๆน้อยๆ หรือจากยวดยานพาหนะทั้งการเดินทางทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอใคร ยังคงมองคนรอบข้าง หรือมองคนอื่น จากความผิวเผินภายนอก มักจะคิดว่าตัวเองสำคัญมากกว่า แล้วก็อยากจะเก็บเงินเก็บทองสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงมากกว่า ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็ยังรักกันดีเหมือนเดิม มีบางครั้งบางคราที่หวานชื่น บางครั้งบางคราก็อาจจะนิ่งๆเฉยๆกัน แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน